ครับก่อนที่เราจะมาอู้ถึงเรื่องภาษาปริวรรตแบบที่สามนี่นะครับ ก็คือตามสำเนียงคำอู้หรือคำพูดนะครับภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ ในข้อตกลง ปริวรรตภาษาล้านนาเนี่ยนะครับในปีสองแปดมันมี ข้อตกลง ในการปริวรรตภาษา ล้านนาอยู่สามแบบนะครับก็คือแบบที่หนึ่งนี่ เพื่อจะเอาภาษาไทยมาเทียบนะครับแล้วก็ เขียนไปทุกตัวอักษรนะครับทุกเครื่องหมายนะครับอันนั้นจะเอาไว้ใจใน สำหรับการแปลหลักศิลาจารึกหรือเอกสารที่สำคัญสำคัญของโบราณภาษาโบราณนะครับอ่า อันนั้นเรามันต้องไปอู้ถึงละเพราะว่าอันนั้น อ่าบ่บ่มีไปเขียนกันในช่วงนี้นะครับอ่า แบบที่สองนั่นคือการปริวรรต อ่าแบบ คล้ายๆแบบที่หนึ่งนะครับปรับเทียบมาเหมือนกันแต่เอาพอเข้าใจนะครับเอามาทุกเครื่องหมายนะครับ อ่าก็อย่างนี้นะครับอ่านี่ก็คล้ายๆเป็น อย่างอย่างเทียบมาเป็น เอาตัวพระเนี่ยนะครับอ่าตัวพระอ่าก็เอาตัวพอพึ่งมาเทียบเนี่ยตัว อ่าตัวตัวหน้าเนี่ยครับเอานอนหนูมาเทียบมาเป็นเนี่ยนะครับกับพานเนี่ยนะครับอ่าอันนี้คือภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับมาก็เขียนไปตามนั้นนะครับมายัง ยัง ยังติดเนี่ยครับอ่าอันนี้มันตัวตะนะครับมาเปิดเปิดก็เวลาถ้าเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองเปิดก็จะเขียนว่าเป็น เป็น เอาตัวตัวทอทหารมาเขียนอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้นะเห็นไหมครับอันนี้อันนี้ภาษาปริวรรตแบบที่สองอ่าเห็นไหมครับ แต่อ่านว่าติดนะครับอ่าติดนะฮะอ่านเพนะครับอ่านอ่าโปรดเข้าใจไว้นะครับอ่า ทีนี้เรามาอู้ถึงภาษาปริวรรตแบบที่สองละครับ ตอนนี้เราจะมาอู้ถึงภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ ก็คือการที่เขียนตามสำเนียงกำอู้นะครับ ในก็ข้อตกลง ภาษา ปริวรรต นานาปีสองแปดนะครับเปิ้นบอกเอาใจการฟังนะครับแล้วเอาภาษาไทยมาสะกดเขียนนะครับอืม สะกดเขียนไปตามเสียงนี่นะเสียงภาษาล้านนาที่ออกมาทางบนนี่นะครับอ่า อ่าเอาเอาคนเมืองนะครับอ่าคนที่พูดภาษาล้านนาอ่านนะครับอ่าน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 แล้วก็เอาภาษาไทยสะกดตัวไปนะครับอ่า เสียงออกมาอย่างไรเขียนไปตามนั้นนะครับอ่าเอาภาษาไทยเขียนไปตามนั้นนะครับอืมอ่าอันนี้คือหลักการนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับอืมอ่าเนื่องด้วย ระบบการพันเสียง ในภาษาไทยกับภาษาล้านนานะมันมันคนละระบบกันนะครับอ่า ก็คือภาษาไทยก็จะมีไม้เอกไม้โทไม้ตีไปจตวาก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 านะครับอ่า ในภาษาล้านนาก็จะมีไม้เยาะกับไม้ซัดนะครับไม้เอกกับไม้โทเต้านั้นนะครับอ่าเปิ้นจะแบ่ง อ่าเป็นอักษรสูงอักษรต่ำนะเปลี่ยนกันเยาะเปลี่ยนกันซัดนะครับได้ออกมาหกเสียงกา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 เห็นไหมได้ออกมาหกเสียงนะครับเพราะนั้นมันจะไปพิษกันเสียง ที่เสียง โทพิเศษนะครับและโทนะครับมาเห็นไหมครับอ่าอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม อ่าถ้าเอาเอาจุดออกไปก่อนนะครับอันนี้คือแบบฉบับของผมนะครับ ในภาษาไทย เปิ้นอ่านว่าน้อยนะครับ ทีละน้อยน้อย เสียงโทนะครับน้อยนะครับอ่า แต่ในภาษาละนานั้นนะครับอ่าเห็นไหมครับ ตัวนะนะครับมาโดนไม้ขอจ้างไปน้อย น้อยนะครับน้อยนะครับบ่ใจน้อยนะครับน้อยเห็นไหม มันพิษกันนะครับมันพิษกันนะมันพิษกันนะ ไม่โทเหมือนกันนะแต่พิษกันนะครับอ่าเพราะนั้น มันจึงมีเกิด แนวความคิดในที่ผ่านๆมานะครับมันจะมีการแนวความคิดการเขียนภาษาปริวรรตแบบที่สองเนี่ยแบบที่สามนี่นะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือเปิบนะครับเปิ้นฮ้องว่าเปิบ เปิบเอาตัวเนี้ยคือมันเป็นภาษาปริวรรตอ่าแบบที่สองเนี่ยอ่าแบบที่สามก็เหมือนกันอย่างเงี้ยน้อยคืออ่านน้อยเหมือนกันนะครับอืม น้อยเหมือนกันนะครับอ่าน้อยอ่า ทีนี้ล่ะ มันจะเกิดปัญหาแล้วครับอ่าเมื่อเอาเอาของของเทียมเทียมเนี่ยไปเปิบให้มันเป็นเป็นน้อยนะครับอ่าความจริงมันเป็นน้อยนะครับเห็นไหม มันจะไป อืมมันจะ มีปัญหาตัวมาตามๆไปเลยนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับเห็นไหม เพราะนั้น ถ้าถ้าเราเอาเอา ระบบอันนี้ขึ้นมาตัวนี้มันก็จะต้องอ่านอ่าเวลาเราเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบ แบบที่สามอ่ามันก็จะต้องใส่ไม้เอกก็เป็น อ่าจุ่ม จุ่มมึก <laughs> มันไม่ใช่นะครับมันจุ่มนะครับจุ่มมันเสียงโทโทปกตินะครับนี่นี่ตัวเนี้ยตัวจ้านะครับโดนไม้เยาะมันจุ่มนะครับจุ่มเสียงโทปกตินะครับ จุ่มมึกนะครับอันนี้เป็นกายฮาว่าเขียนเป็นจุ่มมึกนะฮะถ้าเราเอาเอา ตัวนี้เป็นเป็นเป็นน้อยอ่ะเปิบไปเป็นน้อยอย่างนะฮะมันอันนี้ก็กลายเป็นจุ่มมึกเห็นไหมฮะ อืมมัน ระบบแบบนั้นนะอ่าอ่าเอา ภายเขียนก็เอาไปถามเขาก็แล้วกันนะครับอ่าอ่าผมบอกอธิบายแล้วครับ ผมจะอธิบายเฉพาะของผมนะครับอ่าคือ ในระบบของผมนั้นผมจะยึดถือว่า อ่า อันนี้บ่ถูกต้องนะครับ คือเสียงมันบ่ถูกต้องผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นนี่ผมจะ อ่าตัวอื่นนี่ผมจะสะกดไปตามนั้นเลยนะครับ สะกดไปตามนั้นเลยนะครับอ่า ภาษาไทยสามารถสะกดได้กู้กรรมนะครับ อืม รับรองเลยนะครับบ่มีกรรมไหนที่สะกดมาได้นะครับยกเว้นตัวเสียงโทพิเศษนี้เท่านั้นนะครับอืม เพราะนั้นผมก็บ่เปลี่ยนแปลงในส่วนของที่เปิ้ล อ่าเขียนได้นะครับอ่าเปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวที่เปิ้ลเขียนมาได้เนี่ยนะครับก็คือเสียงน้อยเสียงโทพิเศษนั่นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมก็เอาจุดมาประดับไว้ว่าเฮ้ยว่าประกำกับไว้เหี่ยว่า อ๋อตัวนี้นะครับบังคับนะครับบังคับให้อ่านน้อยนะครับต้อยนะครับมาเห็นไหม คำที่มีจุดต้องอ่านเสียงโทพิเศษนะครับอันนี้นี่เรามาดูปัญหาที่สองนะครับ ปัญหาที่สองก็คือใน ในภาษาล้านนานะมีตัวยอยักษ์นะครับเอายอยักษ์นั่นนะตัวมันมีสามตัวนะครับ มันมีตัวยอนะครับอ่า ยอกับยอนะครับมา ตัวตัวเนี้ยตัวยะนะครับอ่าและตัวอยมันมีสามตัวก่อนนะครับมา ในภาษาไทยเปิ้นมีอักษรเปิ้นมีตัวยอยักษ์ตัวเดียวนะครับอ่า แล้วก็ยอหญิงอ่าเปิ้นมีสองตัวแล้วนะทีนี้เกิดปัญหาแล้วนะครับเปิดปัญหาที่นี่ เขาจะเนี่ยจะได้แล้วครับอืมบางคนก็จะเอาตัวนั้นมาเป็นตัวเนี้ยบางทีเอาตัวตัวยะอย่างนี้มันก็ ก็แล้วแต่ใครจะเขียนนะครับ ในส่วนตัวของผมนั้นนะครับในระบบที่ผมเขียนปัจจุบันนี้นะครับ ผมใช้อ่าแบบนี้นะครับ ก็คือดั้งเดิมแล้วโบราณเปิ้นเอาตัวยอยักษ์นี่นะครับเห็นไหมครับ ยอยักษ์นี่นะครับเปิ้นเอามาเทียบปรับเทียบเมื่อเป็นตัวเนี้ยนะยอนะครับเนี้ยอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้จะอ่านอ่านว่าเยือกเยือกฮ้อนเยือกหนาวใช่ไหมฮะเยือกนะครับ อืมเยือกยอนะครับเยือกนะครับเห็นไหมครับออกเสียงยอนะครับถ้ายี่แล้วครับ อ่า ถ้าเป็นตัวอยอย่างนี้แล้วครับอ่า อันนี้มันตัวตัว ตัวยะนะครับอ่ายอนะครับยะ อ่านว่ายันนะครับอ่าไม่ใช่เขียนว่าอย่างนี้นะอ่านว่ายันเนี่ย อันนี้ต้องอ่านว่ายันยันนะฮะเห็นไหมครับมันผิดกันนะครับอ่าก็ก็สุดแล้วแต่ใครจะเขียนนะครับอ่าในส่วนตัวผมจะขอเขียนอย่างนี้นะครับ อะยันเนี่ยนะครับ อ่านว่ายันนะครับอ่านว่ายันอ่าทีนี้เห็นไหมครับอ่า เสร็จแล้วก็อ่าบางตัวเราก็จะต้องไอ้ไอ้กำสีอันนี้ที่มันจะต้อง อ่าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับอ่าคือมันจะต้องเขียนไปตาม ตามเสียงนะครับอย่างนี้นะครับ ต้องเอาต่อเต่าเขียนนะครับมา อ่านว่าติดนะครับติดนะอ่า ติดก็คืออาทิตย์นะครับอ่าก็คือสัปดาห์นะครับอ่า ตั้งเหนือเปิ้นอาเปิ้นเปิ้นอู้กันเป็นติดนะครับอ่าสามติดสี่ติดนะครับอ่าก็คือ สามสัปดาห์สี่สัปดาห์อย่างนั้นนะเปิ้นเปิ้นอ่านเป็นติดนะครับอ่าติดเนอะไม่ใช่ทิศนะครับอ่าเห็นไหม อ่ากำอย่างอีต้องอ่านว่ายันนะครับยันนะเห็นไหมฮะอ่าอีอ่านว่าน้อยนะครับเสียงโทพิเศษนะครับอ่าเห็นไหม อันนี้สามารถแข่งเนี่ยเห็นไหมสามารถใส่ ไม้แต่คูได้เพราะว่าในภาษาอันนี้เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ สามขาแข่งขันแข็งอันนี้อันนี้ภาษาไทยผมก็อ่านว่าแข็งนะครับเสียงจัตวานะครับ ในภาษาละนาเปิ้นบ่จำเป็นจะต้องใส่ไม้ซัดอย่างอี้นะครับอย่างอี้นะฮะมันดึงแข็งอยู่แล้วนะครับบ่ต้องไปเต็กเสียงอย่างแล้วเรียบร้อยแล้วมันดึงแข็งอยู่แล้วนะครับอ่าก็บ่ต้องใส่นะครับอย่างอี้นะฮะ แข่งขันเห็นไหมครับอ่าอันนี้อันนี้นะครับอ่าโปรดเข้าใจไว้ด้วยนะฮะอ่า ต้อยอ่าเสียงโทพิเศษนะครับอ่า เห็นไหม ปนในโมตาจุ่มนะครับจุ่มนะ จุ่ม อ่าบางคนก็เขียนเอี้ยจุ่มนะครับจุ่มมึก <laughs> มันไม่ใช่จุ่มนะครับจุ่ม อ่าจุ่มอึ้งนึกนะครับอ่าไม่ใช่จุ่มจุ่มนั่นมันจุ่มไอ้ไอ้จุ่มเอา เอาเข้านึ่งจุ่มแกงอย่างนั้นนะอันนั้นจุ่มนะฮะอันนี้จุ่มนะครับจุ่มหมายถึงว่า อ่ามันเปียน้ำครับจุ่มอึ้งนึกอ่าอย่างนี้จุ่มมึกเห็นไหมครับอ่านี่ตัวละเขียนนะครับเอา อ่าเห็นไหมอ่านว่าฮ้อนนะครับอ่าป้นเอาตัวละเขียนแทน ตัวฮ้อนเนี่ยตัวตัวห้าตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เขียนตามแบบแนวโบราณนะครับอันนี้แหละครับ อันนี้อ่า ตัวพระนะครับอ่านว่าพึกนะครับอ่าเมื่อมาเขียนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับอืม เขาจะเขียนตัวเอาพอสำเภามาเขียนหรือพอพานมันก็เหมือนกันนะครับอืม มันก็พึกพึกนะครับมาอ่านให้มันได้เสียงแค่นั้นนะครับมา อ่า จะได้ซับที่งามบางงามนั้นบ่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 ว่ากันละนะครับอ่า หูอ่าเนี่ยเนี่ยก็เหมือนกันนะตัวหะนะตัวละนะครับมาแทนนะไข่เสียงโทพิเศษนะครับอ่าอนละวนนะครับเห็นไหมตัวอนละวนนะครับอ่านไปตามนั้นนะครับอนละวนเขาเขียนได้ตามได้กับว่านั้นนะฮะ อ่ามีมาอ่าอันนี้ก็เสียงเสียงโทพิเศษนะครับว่าอ่าทีนี้เราลองมา อ่าอ่านดูนะครับสมมติว่าเป็นคนทั่วไป เป็นฝรั่งมังค่าหรือคนไทยภาคอื่นใดนะครับเข้ามาให้อ่านเลยนะครับตามกฎเกณฑ์ที่ผมว่าเนี่ยนะครับ อืมอ่านระบบภาษาไทยนะครับอาจารย์ระบบภาษาไทยอ่านนะครับยกเว้นยกเว้นอ่าตัวที่มีจุดนี่นะครับให้อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ตัว อยอย่างอี้ให้อ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับอ่ายันนะครับอ่า ตัวยอโดดๆอี้อ่านออกเสียง ยอยักษ์เมืองนะครับเยือกอ่าและท่านจะได้ อ่าสะกดไปตามนั้นเลยนะครับตามภาษาไทยจะได้สำเนียงล้านนาเลยนะครับอ่าสมมติว่าเป็นคน ไทยอื่นๆภาคอื่นใดมาอ่านนะครับ ผ่าน สามติด ปักขวิด ตกเกิน ไม้กำยันเดิน ไปทีละ น้อย สามขาแข่งขัน น้ำมันติดต้อย ปวดไหน โมตา จุ่ม มึก เยือกฮ้อนเยือกหนาว เหือปัง พึกพึก หูซึกเป็นไข้ โอนละวน กินกำหกเม็ด ฟ้าทลายโจร สี่มือเวียนวน วัดแว่วัด แว่แวดนะครับมาวัดแวดวัดแวดนะครับโทษที วัดแวดหายเสียง วัดแวดนะเสียงโทเสียงจัตวานะวัดแวดนะครับวัดแวดหายเสียงนะครับเห็นไหมครับวัดแวดเห็นไหมครับมัน อันนี้มัน ตัววะนะครับถ้าเอามาใส่ตัวนี่แหละครับ มันอ่านเป็นเสียงเอกนะแวดนะครับแวดนะครับอ่าเอากดเสียงลงไปนะครับเอาเอาไม้แต่คู่เนี่ยครับคือไม้ซัดเนี่ยนะครับ บังคับเสียงลงไปให้มันเป็นแวดนะครับมา วัดแวดอันนี้มันวัดอยู่แล้วนะครับวัดแวด วัดแวดหายเสียง อ่าแบบนี้นะครับมาเป็นตัวอย่างนะครับเอาไปพิจารณากันนะครับ